วันนี้ Wezhow ครับสื่อโซเชียลมีเดียน้องใหม่ของคนไทย ได้เปิดโอกาสใหม่ครับให้คุณใช้แพลตฟอร์ม Wezhow เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องจักรผลิตเงินแล้วนะรู้ไหมแพลตฟอร์ม Wezhow นะครับสามารถสร้างรายได้ให้คุณง่ายๆครับเพียงคุณโพสต์ชีวิตประจำวันของคุณเหมือนกับที่คุณโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆ เช่น Facebook Line Twitter Instagram หรือว่า TikTok นั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณโพสต์ที่ Wezhow เพิ่มอีกหนึ่งสื่อโซเชียลทุกโพสต์ของคุณครับจะมีค่ามีราคา ว้าวไหมครับแบบนี้คุณสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆครับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องยอดไลค์หรือว่ายอดแชร์เลย และคุณสามารถมีรายได้เป็นทวีคูณขึ้นไปอีกครับ เมื่อคุณขยายเพิ่มจำนวนผู้ใช้งาน คุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ยิ่งชุมชนของคุณเติบโตมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีกำไร อย่างไร้ความเสี่ยงรวยง่ายๆครับ โดยไม่ต้องขายสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว สนใจอยากรู้ว่า Wezhow สร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างไร ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณด่วนครับ